PropertyScout พาทุกคนมาอยู่กันที่ condominium ที่อยู่ใจกลางเมืองย่านเอกมัย บอกเลยว่าที่นี่เด็ดมากค่ะ กับโครงการณุศาศิริแกรนด์ condominium ซึ่งตัวโครงการนะคะ อยู่ใกล้กับเกตเวย์เอกมัย แล้วก็ bts เอกมัยเพียงแค่ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ แล้วก็ยังรายล้อมไปด้วยโรงพยาบาลอย่างโรงพยาบาลสุขุมวิท ส่วนกลางของโครงการนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ยิมและสระว่ายน้ำค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ยูนิต หนึ่ง ห้องนอนแล้วก็ สอง ห้องน้ำค่ะ ซึ่งมีขนาด แปดสิบ ตารางเมตร บอกเลยว่ากว้างขวางมากๆ ซึ่งพอเข้ามาถึงนะคะ ด้านซ้ายมือเราอะค่ะ ก็จะเจอกับห้องน้ำนะคะ เป็นห้องแรก พอตรงไปปุ๊บนะคะ เดินเข้าไปอีกนิดนึงก็จะเป็นในโซนของห้องครัวแล้วก็พื้นที่เตรียมอาหารค่ะ บอกเลยคือที่นี่นะคะ เขาจะให้เป็นแบบกึ่งกึ่ง U shape เนาะจะไม่สุด แต่ว่าคือพื้นที่เนี่ยกว้างมาก สามารถเตรียมอาหารแล้วก็มารับประทานอาหารตรงนี้ได้ ซึ่งอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ก็มีให้ครบเลยทั้งตู้เย็น ทั้งกาน้ำ เครื่องทำกาแฟนะคะ ฮูด แล้วก็เตาไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ด้านซ้ายมือนี้นะคะ ก็จะเป็นไมโครเวฟค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นค่ะ กว้างอีกเช่นเดิมค่ะ ก็คือโซฟานี้มาให้ใหญ่นั่งสบาย มีระยะห่างจากตัวโซฟากับทีวีนะคะ สามารถดูได้นั่งสบายๆเลย แล้วพอเดินไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่ ห้องนี้เนี่ยเขาก็จัดวางเป็นโต๊ะให้มานั่งอ่านหนังสือหรือนั่งทำงานก็ได้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูห้องนอนกันนะคะ เช่นเดิมนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะคะ ไปดูห้องนอนกันค่ะ ว้าว ห้องนอนกว้างมาก แต่ก่อนที่เราจะไปดูในพื้นที่ของห้องนอนกันนะคะ อยากจะพามาดูด้านในก่อน ซึ่งเป็นพื้นที่ของห้องน้ำ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าตรงนี้ แล้วก็เป็นโต๊ะแต่งหน้าเก็บของอะไรว่าไปนะคะ มาดูห้องน้ำกันเลยค่ะ ก็จะแบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้เหมือนเดิม ห้องน้ำกว้าง แล้วก็มีกระจกบานใหญ่ให้นะคะ ถัดมาค่ะ ก่อนที่จะไปถึงเตียงนอน นี่เขามีมุมให้นั่งเล่นอ่านหนังสือ จริงๆนอนตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยค่ะ แบบเพื่อนมานอนเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ นอนได้สบายๆ ก็มีชั้นเก็บของน่ารักน่ารักตรงนี้ให้ด้วย อ่า แล้วก็มาถึงตรงในส่วนของเตียงนอนนะคะ กว้างมากที่สามารถวางเตียง king size ให้ได้เลย แล้วก็มีพร้อมเอ่อทีวี แล้วก็ชั้นวางทีวีไว้ให้ตรงปลายเตียงนะคะ แล้วในขณะเดียวกันก็มีพื้นที่อีกเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆกับหน้าต่าง ก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะคะ สามารถมานั่งทำงานหรืออ่านหนังสือตรงนี้ได้ เป็นยังไงกันบ้างคะกับยูนิตนี้ หนึ่ง ห้องนอน สอง ห้องน้ำขนาด แปดสิบ ตารางเมตร บอกเลยว่าเป็นห้องที่กว้างมากๆ ใครอยากได้นะคะ ห้องนี้เราไม่ขายค่ะ แต่ว่าเรามีให้เช่านะคะ เพียงราคา สี่หมื่น บาทต่อเดือนบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อ PropertyScout มาได้เลยค่ะ แล้วก็ก่อนจากกันไปนะคะ เช่นเดิมค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็กด subscribe Channel ของเราเพื่อติดตามวิดีโอครั้งต่อไปนะคะ วันนี้เราไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย